คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับ สูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนสูตรที่สามนะครับ ก่อนอื่นอะไรเลยนะครับ ก็ไปกดในส่วนของบนกดกดติดตามก่อนละกันโอเคนะครับ กดติดตามเพื่อนำไปเทียบเลขนะครับโดยสูตรของวิ่งบนสูตรที่สามอันนี้นะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับ สิบแปด งวดการคำนวณนะฮะ สิบแปด งวดการคำนวณนะครับ เรามาดูนะครับ ในสูตรนี้นะครับ เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่ สิบหก มิถุนายนเลยอะนะครับ เรามาดูครับ เราใช้ในส่วนของสองตัวบนบวกกันครับ หก บวกหลักสิบกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกกันนะครับ หกกับเจ็ดบวกกันก็เป็น สิบสาม สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับ สามบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหนึ่งที่ได้สาม สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง ได้ศูนย์หนึ่งสอง สาม ศูนย์หนึ่งสอง สามสอง นะครับ ตัวเลขที่ซ้ำกันเราก็ตัดออกนะฮะ นะครับ เรามาดู หนึ่งกรกฎาคมออก สามสี่เจ็ดสองห้าแปด สามสี่เจ็ดสองห้าแปด เลขสอง มาหลักร้อย นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หนึ่งกรกฎาคมคำนวณออกมาได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสอง ไม่เลขซ้ำอีกละ ศูนย์หนึ่งสองสามสอง นะครับ ลองดูนะครับ สิบหกกรกฎาคมออก แปดสามแปดเจ็ดสามสองแปดหก เลขสอง มาตำแหน่งของหลักร้อย นะครับ ต่อมาครับ สิบหกกรกฎาคมนะครับ คำนวณเลขวิ่งบนออกมาได้ หนึ่งสองสามสี่หก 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 หนึ่งกหนึ่งสิงหาคมออก ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง เลขหนึ่ง มาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่ หนึ่งนะครับ มีเลขอื่นอีกไหมโอเค เลขสามวิ่งเข้ามาในหลักร้อยด้วยนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมครับ คำนวณออกมาได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์ สามกันตัดออก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ เรามาดูนะครับ สิบหกสิงหาคมออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ห้าแปดหนึ่ง เลขแปด มาวิ่งเข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับ สิบหกสิงหาคม เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ คำนวณออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองแปด หนึ่งกันยายนครับ ออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างออก เก้าแปด เลขเก้าวิ่งเข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับ ออกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกันยายนครับ คำนวณออกมาได้ สามสี่ห้าหกสี่ สามสี่ สามสี่ห้าหกสี่ เลขสี่สามการตัดออกหนึ่งตัว เหลือสามสี่ห้าหก เออ เรียงเลยเนาะ สามสี่ห้าหก นะครับ ก็สิบหกกันยายนออก สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม เลขสามมาหลักหน่วย วิ่งเข้ามาหลักหน่วย นะครับ ต่อมาครับ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายน สองสี่สี่ศูนย์แปดสาม คำนวณออกมาได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เราตรวจสอบในงวดถัดมา สิบหก อ่า หนึ่งตุลาคมครับ ออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตัวห้าเก้า เลขแปดวิ่งเข้ามาหลักร้อยนะครับ เลขเก้าวิ่งเข้ามาหลักสิบ นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งตุลาคมนะครับ คำนวณออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองแปด นะครับ สิบหกตุลาคมครับ ออก สองแปดหกศูนย์ สองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง เลขศูนย์ เลข เลขศูนย์เข้ามาวิ่งเข้ามาหลักร้อย เลขหนึ่งวิ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับ ต่อมา สิบหก สิบหกตุลาคม หกสาม คำนวณออกมาได้ สามสี่ห้า อ่ะโอเค สามสี่ห้า หกสี่ สามสี่ห้าหกสี่เลขสี่ซ้ำกันตัดออก สามสี่ห้าหกสี่เลขสี่ วิ่งเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับคำนวณออกมาได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกนะครับ หนึ่งสองสามสี่หกลองมาดูนะครับหนึ่งสองสามสี่หก สิบหกพฤศจิกายนออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวล่างออกสี่หก เลขหกมาหลักร้อยหลักสิบแล้วก็เลขหนึ่งมาหลักหน่วยด้วยนะครับมาครบเลย สิบหกพฤศจิกายนนะครับคำนวณมาได้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งธันวาคมออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างแปดสี่ เลขสี่มาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมคำนวณออกมาได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสองศูนย์หนึ่งสองสามสอง สิบหกธันวาคมออกสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามสองเจ็ดศูนย์ เลขศูนย์กับเลขสามมาครบเลยสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาสิบหกธันวาคมนะครับสิบหกธันวาคมคำนวณมาได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสองศูนย์หนึ่งสองสามสองเลขสองเหมือนกันตัดออกใช่ไหม เหลือศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสามเรามาดูนะครับดูสามสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามใช่ปะ กีศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองสาม เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับวิ่งเข้ามา สามสิบธันวาคมครับคำนวณออกมาได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเรามาดู นี่เป็นหกหกสามนะ อันนี้สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ โอเคนะครับ สามออกสามแปดสี่สามเก้าห้าใช่ปะเลขเก้าวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับต่อมาสิบเจ็ดมกราคมนะครับสิบเจ็ดมกราคม เก้าอ่าหลักสิบบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด สิบสี่บวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบสิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดเศษหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สองสองบวกหนึ่งที่ได้สาม สามบวกหนึ่งที่ได้สี่สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกได้หนึ่งสองสามสี่หก หนึ่งสองสามสี่หกเรามาดู หนึ่งกุมภาพันธ์ออกอะไรเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับนำมาคำนวณต่อได้อ่าศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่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 บวกหนึ่งที่เป็นห้าห้าบวกหนึ่งที่เป็นหกหกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ดเจ็ดคูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเศษแปดได้สี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด เราเข้ามาดูนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ปะ เลขหกวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์ครับ ศูนย์กับสามบวกกันได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามคูณสี่เท่ากับสิบสองได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสองเลขสองมาซ้ำกันก็ตัดออกเหลือศูนย์หนึ่งสองสาม หนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมออก แปดเจ็ดแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะครับ เลขสาม มาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาหนึ่งมีนาคมนะครับ สามกับแปด แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับสิบหกมีนาคมออกแปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง สองหนึ่งเก้านะครับ เลขสี่มาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขสี่มาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมานะครับสิบหกมีนาคมสิบหกมีนาคมนะครับเรามาดูกัน สิบหกมีนาคมสองหลักสิบบวกหน่วยครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ด สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้ สอง สองบวกหนึ่งคงที่ เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก ได้หนึ่งสองสามสี่หกนะครับหนึ่งสองสามสี่หกโอเคนะดูทันนะ หนึ่งสองสามสี่หกนะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนสูตรที่สามนะครับ เข้าตั้งแต่สิบหกมิถุนายนหกสามกดติดตามก่อนนะครับเพื่อนำเทียบเลขกระสุนอื่นที่ผมลงให้ก่อนอันนี้นะ นี่ก็สิบแปดงวดนะครับสิบแปดงวดคำนวณติดนะครับโดยที่ไม่หลุด นะครับก็ดูเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไลค์เสร็จแล้วก็ แชร์ลง Facebook ตัวเองมันก็ได้จะได้ไม่งงจะได้รู้ว่าสูตรไหนดูแล้วหรือยังไม่ได้ดูนะครับนะได้แบ่งปันคนอื่นให้เป็นทานบารมีแก่ตนเองนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับขอให้ท่านโชคดีนะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านเลยสวัสดีครับ